ทีนี้ก็จะเป็นการชิปนะครับ ระยะที่ไกลมากกว่าเดิมก็คือ half swing นะครับ ที่ระยะ ห้าสิบ หลานะครับ half swing ครับ ด้วย half swing ด้วยนะครับ loft ตัวเดิมนะครับ ก็คือ loft หกสิบ องศา low bounce นะครับ low bounce นะครับ bounce สี่ L glide นะครับ ระยะ ห้าสิบ หลาครับ นะครับ ตกสัก สี่สิบ นะครับ แล้วก็วิ่งไปอีก สิบ ก็เป็น ห้าสิบ หลาครับ ถ้าใครที่พยายามจะตีตีจี้ธงเนี่ยนะครับ ต้องเป็นนะครับ คนที่นะครับ ตีนะฮะชิปค่อนข้างที่จะตกหยุดนะครับ ถ้าเราจะจี้ธงนะครับ เพราะว่าพอเราไปเจอกรีนจริงๆเนี่ย การจี้ธงเนี่ย บางทีก็อาจจะทำให้เรา ทำให้ลูกเนี่ยทะลุนะครับ เลยธงไปค่อนข้างไกลได้นะครับ ถ้าเกิดเราตีแล้วนะครับ ลูกมันไม่หยุดตามที่เราคิดไว้นะฮะ ดังนั้นเนี่ย วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ ในการที่จะเข้าไปหาธงเนี่ยก็คือตกแล้วก็วิ่งเข้าหาธงนะครับ น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดนะครับ ดังนั้นเราก็พยายามซ้อมนะครับ นะครับ ตกแล้วก็วิ่งเข้าไปหาธงนะครับ ระยะห้าสิบก็นะครับ จะนะครับ จะจบวงสูงกว่าเดิมนิดนึงนะครับ นะฮะ นี้เราหกสิบนะครับ นะครับ การชิปเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้แรงเยอะมากนะครับ เป็นการสวิงผ่านลูกแบบนิ่มๆนะครับ แล้วก็นะครับ ค่อนข้างที่จะใช้การค่อนข้างที่จะเน้นนิดนึงนะครับ เราค่อนข้างที่จะเน้นนิดนึงครับ ระยะที่เป็นระยะหวังผลนะครับ เราจึงต้องเน้นมากนะฮะ ถ้าคนที่ตีไม่ค่อยมีสปินเท่าไหร่นะครับตก ลูกตกแล้วก็วิ่งค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับก็เผื่อ ระยะวิ่งเพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะครับ นะฮะอาจจะ ประมาณไม่เกินสี่สิบนะครับแล้วก็วิ่งไป นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งธงด้วยนะฮะว่า ตำแหน่งธงที่ ปักอยู่เนี่ยอยู่บนเนินหรือว่าอยู่หลังเนินนะครับ นะครับ slope ทางขึ้นหรือทางลงนะครับ แล้วก็ต้องดูดูลายของของธงด้วยนะฮะ ดูตำแหน่งธงด้วยนะครับถ้าตำแหน่งธงทางขึ้นเราก็ต้อง นะครับ ชิปเข้าไปมากขึ้นนะครับ นะฮะจากสี่สิบอาจจะเป็นสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ประมาณนี้ฮะเพราะว่าเป็นทางขึ้นนะครับลูกอาจจะ ต้องมีการ ครับ วิ่งทำให้ถ้าเป็นทางทางขึ้นเนี่ยลูกก็จะ วิ่งน้อยลงนะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง จี้เข้าไปอีกนิดนึงนะครับ นะครับ อย่างพื้นหญ้าที่โค้ชซ้อมอยู่เนี่ยนะครับลูกก็จะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ เวลาตกเนี่ย นะครับก็ กระกระดอนเข้าไปหาธงประมาณสักครั้งสองครั้ง ประมาณหลาสองหลาสามหลานะครับ ดังนั้นเนี่ย โค้ชก็จะนะครับ ชิปเข้าไปสักสี่สิบห้านะครับเพื่อให้ลูกเนี่ยวิ่ง เข้าไปหาธง นะครับ เราหกสิบเนี่ย นะครับ เวลาตีระยะห้าสิบเนี่ยเราก็จะ